ครับวันนี้นะครับ ชาวต่างชาตินะครับจากทีมงานหจก.โคแวนเคสเซล บางกอกทัวร์นะครับ ได้นำ คณะทัวร์นะครับมา ดำนานะครับที่บ้านนาโอ นะครับหมู่ที่ 4นะครับตำบลนาเดื่อ ซึ่งวันนี้ก็มี หลายท่านนะครับมีผู้สื่อข่าวนี่น้องหนึ่งกำลังเดินมานะครับจากศรีสงคราม รวมทั้งลูกๆนักเรียนจากโรงเรียนบ้านนาอินนาโอนาคอยพัฒนานะครับ วันนี้ก็มาร่วม นอกจากนั้นพระคุณเจ้าจากวัดทรายศรีนะครับท่านพระอาจารย์ดันในรัตนญาโน ก็ได้มาร่วมให้กำลังใจ คุณน้องนี่คุณจันมณีเนี่ยครับคนที่ประสานงานมายิ้มแป้นเลยนะครับดีอกดีใจเป็นอย่างยิ่งเลย นะครับเป็นคณะมาวันนี้นะครับ เมื่อเช้านี้ก็มีการ ขี่รถไถนานะฮะหรือว่ารถอีแต๊กบ้านของเรา นะครับมาที่ บ้านนาโอ นะครับ คณะครูอาจารย์ของเรา นำโดยคุณครูวลัยรัตน์ นะครับพระลีล้วนนะก็มาด้วย นะครับเราคิดว่านะครับฝรั่งที่มาจากประเทศฮอลแลนด์นะครับโดยเฉพาะ ที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับก็คือมิสเตอร์ชาร์ก บอร์นะครับ ถือว่าเป็นผู้ที่เผยแพร่กระจายข่าว นะครับเป็นนักจัดรายการชื่อดังของประเทศฮอลแลนด์นะครับที่เห็นในภาพนะครับใส่กุ๊บใส่กุ๊บ <laughs> อีสานเรียกว่าใส่กุ๊บ นะครับก็มาดูวิถีชีวิตนะครับของชาวบ้านนอก ภาคอีสานของเรานะครับโดยเฉพาะที่บ้านนาโอ หมู่ที่ 4นะครับตำบลนาเดื่อในขณะนี้นะครับเป็นสภาพ ท้องทุ่งนา นอกจากนั้นนะครับ ก็ยังมี ทีมงานนะครับนี่กำลังไถนานะครับเรียนรู้เร็วมากนะครับเรียนรู้เร็วมากอยากจะสัมผัส ชีวิตบรรยากาศของ ชาวนาไทยของเรา นะครับก็ชอบครับชอบเป็นวิถีชีวิต เรียนรู้ นอกจากนั้นก็ยังมี ทีมงานอีกท่านหนึ่งนะครับที่กำลังดำนาอยู่ในขณะนี้เป็นผู้ที่เรียนรู้เร็วมากนะครับ เรียนรู้เร็วมากสามารถที่จะ พูด ภาษาต่างๆนะครับได้ถึง7ภาษาด้วยกันโอ้โหถือว่าเก่ง นะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ทางบ้านนาโอนะฮะ ได้ เตรียมต้อนรับแขก อ๋อนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีชาวต่างชาตินะครับอีกท่านหนึ่งนะครับเป็นฝรั่งนะฮะ เป็นสุภาพสตรีแสนสวยนะครับก็มาบันทึกวิดีโอ นะครับ ในครั้งนี้ด้วยนะครับ Thank you very much.
Thank you.
Thank you. I takes video.
Yeah.
Yes. Okay นะครับสภาพบรรยากาศวันนี้นะครับสวยงาม ทุกคนต่างบันทึกภาพไว้นะครับ วันนี้นะครับเวลาในขณะนี้นะครับอยู่ที่ วันจันทร์ที่ 24นะฮะจันทร์ที่ 24 มิถุนายนปีพุทธศักราช 2556 นะครับ ที่บ้าน ที่ทุ่งนานะครับที่ทุ่งนาบ้านนาโอ นะครับพระคุณเจ้าก็มาด้วย โดยเฉพาะท่านพระอาจารย์ด้านในเวลาในขณะนี้นะครับก็ 10 นาฬิกานะฮะ 10 นาฬิกา 30 นาที คุณครูแก้วคุณครูแก้วคุณครูวลัยรัตน์ พร้อมลูกๆนักเรียนจากโรงเรียนนาโรงเรียนบ้านนาอินนาโอนาคอพัฒนานะครับก็มาร่วมกับลูกหลานของเรา นะฮะ โอเคนะครับ คณะทัวร์ชุดนี้นะครับมีความประทับใจเป็นอย่างยิ่งนะครับเท่าที่สังเกตดู ปฏิกิริยานะฮะอยากจะเรียนรู้วิถีชีวิต ก็คงจะนำภาพเหล่านี้นะครับไปเผยแพร่ที่ประเทศฮอลแลนด์นะฮะต้องขอขอบคุณผู้ที่นำมานะครับไม่ว่าจะเป็นคุณจันมณีคุณชัยรัตน์ คนภักดี นะครับที่ นำทัวร์ชุดนี้มานะครับ เด็กๆชอบอยู่แล้วนะครับดำนาเนี่ยเป็นฝีมือเขาอยู่แล้ว ชอบอยู่แล้ว โอเค มิสเตอร์ชรักบอลเป็นผู้ที่ชอบเรียนรู้ นะตอนนี้ถอดรองเท้าแล้วนะครับเมื่อเช้านี้ยังใส่รองเท้าอยู่ตอนนี้ถอดแล้ว <laughs> เพื่อที่จะคล่องตัวนะครับในการ ดำนานะครับซึ่งเป็นวิถีชีวิตของชาวอีสานของเรา นะครับ โอ้โหเป็นภาพที่น่าบันทึกไว้เป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ โอเคนะครับ
อยู่กับแม่กูมาโน
เอาให้ทันเอาให้ทัน เอาให้ทันเพื่อน
พอกันแค่
นี่ก็อีกท่านหนึ่งนะครับเป็นทีมงานหจก.โคแวนแคสเซิลบางกอกทัวร์
เจะปีแล้วลูกนะใจเย็นๆเด้อจะมาเป็นนะให้รางวัลแน่ลูก แถวไหนเลย เห็นแถวเลย